สบายดีพี่น้องถักทายสบายดีมื่อนี้บ้านบระจิตน้ำหมอกตกแห้งไรพี่น้องเนานะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศหมอกควันอยู่ที่บ้านความปรจิตในมื่อนี้พี่น้องหมอกตกแห้งๆขึ้นกับพี่น้องไอเต็มขึ้นโดยเฉพาะเนาะเ้ามากับประมาณนี้พี่น้องตอนนี้ก็บเจ็ดโมงในพี่น้องเนาะขณดเจ็ดโมงเลยนะยังหมอกยังเต็มเลยตอนนี้เนาะกุ้มทิพกุ้มแดนเลยพี่น้องน้ำหมอกว้าพี่น้อง สังเกตพี่น้องน้ำหมอกพลึกเลยพี่น้องน้ำหมอกสุดยอดเลยวันนี้ว้าวหมอกแคงยักดีเพิ่มพี่น้องมาพี่น้องน้ำหมอกสุดยอดเลยวันนี้พี่น้องพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่บ้านของปจิตในวันนี้นั่นเองพี่น้องน้ำหมอกสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหอะไรกันเนี่ยมาออกนะพี่น้องหรือน้ำขางยามเช้าเพี่งหมากควันยพี่น้องกาดกัดเย็นพอสมควรตอนนี้นะพบ่นองอยง่น้แกับพี่น้อง้า ปา่ปฟาฟ้าพี่นงป่าฟ้าปุ่มไหนนะซุ่มซุ่มเนาะไปยออกเกือบยิงนกเนาะหมอกชิวเลยพี่น้อกหมอกยามเช้าวันนี้พี่นอ้องเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งในมื้อนี้นั่นเองหมอกสุดยอดเลยพี่นอ้อ,อง,ววนนออง,ง,งเอง้อยอ้ายเพินเเน่นคนพัก ไออินโอ้พี่นอ้องเอ้ยโอ้ยพี่นอ้องน้ำหมอกเนะนาะในยามเช้าวันนี้นั่นเองอ,บบอยู่ที่สวนพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนไม่พี่น้องได้เบิ่งมือพี่นอนะ้องเนาะโอ้โหหมอกควันกุ้มกุ้มพี่นอ้องทงั้งหลังหมอกสิงห์ลอยเลยพี่น้องเลย ลงสวนวันนี้มหมอกแหงมากๆเลยวันนี้ครับสวสดเยอะเลยลวกพี่มหมอกโหพี่น้องเวอร์มันไกาศยามเช้าหมอกตกพี่น้องสุดยอดเลยนะจ๊ะทุกคน,นการเดิมเศร้าไปไหเนะาะหมอกตก ภาพบรรยากาศยมามเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งยามมานี่เองเนาะบรรยากาศหมอกควันในตอนเช้าอยู่ที่บ้านของบ่าวจิตหรือว่าสายลมถิ่นเซโน่เดีตอนนี้หมอกถิ่นเซโน่ไปเนาะหมอกขาวจุดพูนเฮ้ยไปแล้วอ่ะฮะสำหรับคลิปนี้ตอนเช้าเนอะจะได้จบเพียงเท่านี้นะเนาะภาพบรรยากาศตอนเช้าตอนหมอกตกหน้ากลายเนาะ มาพี่น้าด้เบิ่งนะพี่นะนะนะสำหรับตอนนี้แม่นชิจบเพียงตอนนี้พี่นอ้องพบกันใหม่คิปหน้าบ๊ายบาย